มาย่อหน้านี้นะครับ เขาบอกว่านี่ก็เป็นครั้งแรกเลยแหละ ที่มีการสนับสนุนนะครับ ให้ผู้ออกแบบเนี่ยมีการพิจารณาถึงผู้ใช้อาคารแบบเป็นรายบุคคลเลยนะ เป็นแบบทีละคนทีละคนเงี้ยแล้วเป็น individual เลยนะครับ มีการพิจารณาผู้ใช้อาคารที่ที่ทำงานอยู่ในแต่ละพื้นที่เนี่ยเนาะนะครับ แบบเป็นรายบุคคลเลยนะครับ ว่าให้มีความพึงพอใจต่อสภาพมีความพึงพอใจในเชิงความร้อนเนี่ยนะครับ ของแบบรายบุคคลเลยนะครับ แทนที่จะไปนึกเอาเองว่านะครับ แทนที่จะไปสมตั้งข้อสมมติฐานเอาเองว่า การที่เราติดตั้งระบบปรับอากาศ ซึ่งเอ่อเรียกว่าปรับอากาศทีเดียวทั้งพื้นที่ทั้งบริเวณนะครับเอ่อการที่ว่าแบบไปปรับพื้นที่ตั้งอุณหภูมิเดียวทั้งบริเวณพื้นที่ออฟฟิศเนี่ยจะทำให้บรรลุภาวะสบายของคนทั้งทั้งโซนได้นะครับ แล้วก็ฟีเจอร์ใหม่อันนี้ใน Standard ห้าสิบห้า เวอร์ชัน สองพันยี่สิบ เนี่ย ก็สนับสนุนให้ระบบเนี่ยมันสามารถควบคุมนะครับ ได้มากกว่าการควบคุมอุณหภูมิของพื้นที่ได้เพียงอย่างเดียวเหมือนเหมือนปกติเนาะเหมือนกับเอ่ออะไรอะพื้นพื้นที่ออฟฟิศทั่วๆไปอะเนาะนั้นก็ก็เป็นการพยายามคือย่อหน้านี้ก็บอกว่าเอ่อด้วยฟีเจอร์ใหม่ใน Standard ห้าสิบห้า เวอร์ชัน สองพันยี่สิบ เนี่ยก็พยายามกระตุ้นให้ผู้ออกแบบนะครับเอ่อติดตั้งระบบที่อนุญาตให้คนใช้งานอาคารในพื้นที่ทำงานเนี่ยสามารถปรับแต่งตัวแปรที่มีผลต่อภาวะสบายได้มากกว่าหนึ่งตัวนะครับ ตัวพื้นฐานก็คือ Space Temp อยู่แล้วแหละนะครับ ก็คืออุณหภูมิของพื้นที่อยู่แล้ว แต่ว่า Standard เวอร์ชันนี้เนี่ยก็กระตุ้นให้มีการออกแบบระบบให้สามารถควบคุมตัวแปรภาวะสบายได้มากกว่า Space Temp นะครับ ได้มากกว่าการตั้งอุณหภูมิเพียงอย่างเดียวนะครับ